ช่วยโลกช่วยเรา
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ การปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนหันมารักและดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญและควรใส่ใจอย่างยิ่งนะครับ การที่น้องๆได้ร่วมกิจกรรมกันก็เป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปร่วมกิจกรรมกันที่ศูนย์รวมตะวัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันดีกว่าครับ
วันนี้ช่วยโลกช่วยเราจะพาเพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม เพื่อไปเรียนรู้ในการใส่ใจกับสิ่งแวดล้อม ศูนย์รวมตะวัน ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะแนวคิดของศูนย์รวมตะวันนะคะก็คือ มีแนวความคิดในเรื่องของการที่อยากจะเป็นศูนย์เผยแพร่นะคะแล้วก็ปลูกสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการใช้พลังงานทุกๆรูปแบบรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปด้วยสิ่งแรกที่น้องจะได้นะคะจากการที่มาเรียนรู้กับเราที่ศูนย์รวมตะวันแห่งนี้นะคะนั่นก็คืออย่างน้อยนะคะก็จะได้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะว่าพฤติกรรมที่เขาทำมาทุกวันนี้ในเรื่องของการใช้พลังงานหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เขาได้ใช้ในทางอ้อมหรือว่าทางตรงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบ ทั้งสิ้นจากการที่เขาใช้
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ความจริงแล้ว ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ เราควรหันมาใส่ใจและช่วยกันดูแลนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ช่วยโลกของเราแล้วค่ะ ช่วยโลก ช่วยเรา ง่ายๆ คุณก็ทำได้ค่ะ